วันนี้ลุงหนึ่งปามากินหมูทอดอู๊ดอี๊ดนะครับ หมูทอดเป็นหอมน้ำผาใจเลย นุ่มเปื่อยกำลังดีก็ข้อนึงมะเปิ้ลมีน้ำจิ้มหลายแบบน้ำพริกตาแดงกินกับจิ้นทอดเนี่ยเปิ้งกันดีขนาดกินสมหมูต้มกำลังดีต้มแซ่บจีจาดไส้อั่วไส้สมุนไพรมาเยอะมากเด้งดึบๆเลย กินแล้วหยุดไปได้ครับลำแต่ๆเลยครับถ้ามานั่งกินที่ร้านนะครับ ผักสดนี่นะครับ แช่เย็นไว้อย่างดี มีกะหล่ำมีแตงกวา อันนี้ฟรี น้ำพริกกะปิน้ำจิ้มแจ่วพริกน้ำปลาถ้ามากินที่ร้านตักได้เลยฟรีไม่อั้น น้ำซุปร้อนๆนี่ครับเพื่อนอุ่นไว้ตลอดเวลา สายข้าวสวยนี่ตักกินได้เลยฟรีโอ้อันอย่างจะถูกและดีจ้านอันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเพื่อเอาหมูสามชั้นไปลอกหนังออกเรียบร้อยแล้วครับคนมากินหนังสบายใจได้ เพราะบ้านเวลาทอดมันจะแตกตุ๊บตับตุ๊บตับครับ หมูทอดเป็นหอมน้ำผาใจเลย นุ่มเปื่อยกำลังดีสำหรับลุงหนึ่งหมูทอดเนี่ยต้องกินกับน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มจะเยอะให้เขาหนุ่มอยู่ตลอด เปรี้ยวเค็มกำลังดีกินกับข้าวนึ่งเหมาะขนาดเลย ทีนี้มันมีน้ำจิ้มหลายแบบ อันนี้แจ่วบองเนอร์แจ่วบองนี่คือผสมปลาร้าไปด้วยนะน้อง กินกับหมูทอด ถึงจะเข้ากันต่อมา คนเมืองต้องกินน้ำพริกตาแดงนี่แหละครับน้ำพริกตาแดงกินกับจิ้นทอดเนี่ยเปิ้งกันดีขนาดลุงว่าน้ำพริกตาแดงเนี่ยแต่ก่อนคนกินข้าวนึ่งเอามือไปจุ่มใส่น้ำพริก แล้วมันเจ็ดหน้าเจ็ดตา ตาก็เลยแดง เลยกลายเป็นน้ำพริกตาแดงนะ กินแล้วหยุดไปได้ครับ อันนี้น้ำพริกข่า หอมข่าขนาดเลยเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดแต่ข่าเนี่ยขึ้นเลยครับขึ้นหูดังเลย หอมมากๆแถมอันนึงอันนี้แจ่วอีสานเนอร์สีมาเข้มข้นมากเลย เหมาะขนาดเลย มาเซตเหนือ ก็ต้องกินอาหารเหนือ ซึ่งไส้อั่วเป็นหนึ่งในอาหารเหนือที่ต้องกินมาเชียงใหม่เนี่ยจิ้นทอดน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วต้องกินครับใส่สมุนไพรมาเยอะมากข่าตะไคร้ใบบะขูดพริกผสมกันมาจนเข้าที่เข้าทางย่างจนหนังแห้งกรอบเปิ้ลแบบจะได้ย่างเตาไฟเหลือไปทอดนะเปิ้ลย่างใช้เตาอบเด้งดึบๆเลย ที่เป็นตัวไส้มันนะครับ เยี่ยมแท้ๆ สดต้มแซ่บกระดูกเห็นน้อยนึง ต้มแซ่บจีจาดส้มแซ่บแต๊ะแต๊กินน้ำพริกสดต้มแซ่บเฮียแตกเฮียแตนด้วย ลำแต๊ะครับ กระดูกเปิ้นตุ๋นมาจดเปื่อยนุ่มเลย มีทั้งกระดูกอ่อนมีทั้งซี่โครงนี่ครับ หมูติดมันข่าตะไคร้ใบมะกรูดจัดเต็มแถมอันหนึ่งแกงฮังเลมา นี่แกงฮังเลต้องกินแบบนี้ ต้องกินสามชั้น ติดหนังติดมัน และแล้วมาถึงทีเด็ด อันนี้คือจิ้นส้มหมกไข่ เปิ้นเอาจิ้นส้มห่อใบตองเนี่ยแกะออกแล้วก็ตอกไข่ใส่เข้าไป เอาไปย่างไฟเนอร์ ส้มหมกนี้เปิ้นเอาจิ้นส้มที่สุกแล้วเปรี้ยวกำลังดีส้มกำลังดี ใส่ไข่ไปเนี่ย ลดความเปรี้ยวความเค็มของจิ้นส้มกินกระเทียมพริกเนี่ยรสมันจัดจ้านขึ้นนะครับกระเทียมนี่มันจะให้เลือดไหลเวียนดีลดไขมัน ลุงกินแกงฮังเลมันๆไง กินกระเทียมสดเข้าไปวันหลายๆกีบนี่ใจได้เลยนะ แต่บอกเนี่ยสไตล์อีสานใส่ข่าตะไคร้ผสมเข้าไปใส่ปลาร้านะครับนี่เป็นห้องว่าแจ่วบอง แจ่วอีสานเนี่ยคล้ายๆแจ่วบอง แต่เปิ้ลบ่ได้ใส่ ข่าตะไคร้เปิ้ลใส่บะขามเปียกเนอร์อันนี้น้ำพริกหนุ่มคือรสชาติของชาวเชียงใหม่อยู่แล้ว น้ำพริกตาแดงแต่ยังว่านะที่ลุงว่าตาแดงเนี่ย อู้เล่นบดายเนอร์แต่น้ำพริกข่านี่กินได้กับหลายอย่างเลยกินกับจิ้นนึ่งกับลำจิ้นทอดกับลำกินกับไข่เจียวกับลำลูกลุงยังชอบกินเลยถือว่าน้ำพริก5อย่างนี้ครบเครื่องมากร้านหมูทอดอู๊ดอี๊ดทำได้ดีรสชาติถือว่าลำแต่แล้วครับ
ค่ะ
เปิดกี่โมงครับที่ร้านนี้ครับ
ถ้าเป็นสาขานี้สาขาหนองหอยจะเปิดร้านตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะ
และมีวันหยุดก่อนแน่นอน
ไม่มีวันหยุดเหมือนกันค่ะ
มาได้เลยครับ
สาขานี้เปิดตึงวันเจ้า
มาได้เลยครับเปิดตึงวัน
เจ้า
ลุงหนึ่งกินด้วยความอิ่มหนำสำราญที่ร้านหมูทอดอู๊ดอี๊ดที่นี่สาขาเวียงโบราณ อยู่ถนนต้นยางคือถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่านะครับจากแยกหนองหอยเลยโรงพักหรือสถานีตำรวจแม่ปิงมาน้อยเดียวอยู่ขวามือเลยร้านเปิ้ลเปิดมาตั้งแต่ 2562 อันนี้เป็นสาขาที่2นะครับสาขาแรกเปิ้ลอยู่ตรงเส้นถนนเชียงใหม่พร้าวไปทางแยกรวมโชคอยู่ขวามือนะครับแล้วก็มีหลังมช.ขายแม่แรงเนอแต่ร้านนี้ขายวันค่ำวันเสาร์มีดนตรีสดตัวนะครับทุกวันเสาร์ มาอุดหนุนกันตามอัธยาศัยนะครับ
นี่เรามีโปรโมชั่นมี challenge นะคะเมื่อทุกท่านที่มาสาขานี้ได้มาลองนี่ค่ะ challenge ของเราก็คือจะเป็น 2 คนกินฟรีกินหมดภายในเวลา25 นาที จะมีเมนูตามนี้เลยซี่โครงทอด 200 กรัม เจ้ามีข้าวเหนียวหรือข้าวนึ่งกิโลเกิ่ง
อ๋อ
หมูทอดอู๊ดอี๊ด300 กรัม
อ๋อ
ไก่ทอดอู๊ดอี๊ด300 กรัมสามชั้นทอดน้ำปลา200 กรัม
อันเนี้ยขายดีที่สุดของร้านเลย
ใช่แล้วแล้วก็จะมีหมูยอทอดแบบ5แผ่นไข่ต้มแบบ5แก่น ถ่ายรูปเช็คอินแถมหมูยอทอดอีก1จานหรือไข่เจียวอีก1จาน
แต่อันนี้จะกินฟรีได้เนี่ยต้องกินเซตนี้ให้หมดภายใน25 นาทีนะ
แม่นค่ะ
ใครกินหมดกินฟรีไปเลยแต่ถ้าบ่หมดจ่ายตังตามเมนูเปื้อนเด้อ
เจ้าแม่นค่ะ
ถ้าแน่จริงก็มาลองกันเลย
ลองมาทำ challenge กันดูได้ค่ะ
ลำแต่แต่ครับลุงหนึ่งขอฝากไว้เลยเนอ